โอเค สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone. uh, my name is ยานิสา uh, ครูชื่อครูใบหม่อนนะคะ You can call me Teacher Bai Teacher ใบหม่อนนะคะ เรียกว่าครูใบหม่อนก็ได้เนาะ โอเค วันนี้ครูจะมาสอน Grade five Unit six อ่าอาเซียนอ่าเรื่องอาเซียนเนาะอ่าของเด็กๆป .ห้า Unit six อยู่ในหนังสือ Student Books เนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะเรียนคลาสออนไลน์กันเรื่องอะไรบ้างเนาะโอเคค่ะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าก่อนดีกว่าว่าจุดประสงค์ของการเรียนคลาสออนไลน์ของเราคืออะไรหนึ่งนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนตามบทเรียนอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ เรา ได้ปิดเทอมปีใหม่กันไปเนาะลูกเนาะแล้วเราก็มาเรียนกันต่อในคลาสออนไลน์ เพราะว่าเรามีเหตุฉุกเฉินต้องปิดกันไปนะ แล้วก็ให้นักเรียนและครูได้ศึกษาการเรียนการสอนผ่านทางออนไลน์ และใช้เทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น เราสอนออนไลน์กัน ลองใช้กันดูเผื่อในอนาคตเนี่ยเราจะอาจจะได้ใช้สะดวกสบายมากขึ้น อาจจะได้เรียนกันที่บ้าน ง่ายๆ สบายๆกันมากขึ้นเนาะ ถ้าสมมติว่ามันผ่านไปได้ดีแล้วก็สะดวกสบายต่อทุกคนเนาะ โอเค โอเค สิ่งที่ต้องเตรียมในการเรียนคลาสออนไลน์นี้นะคะ ก็คือหนังสือเรียนภาษาอังกฤษเล่ม Student Books บทที่ หก เรื่องอาเซียน หน้า สามสิบหก ถึง สี่สิบห้า โอเค อุปกรณ์ทางเทคโนโลยีนะคะ โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตก็ได้ เพื่อใช้เปิดดูคลาสสอนออนไลน์อันนี้แหละ อ่า แล้วก็ได้ทำต้องได้ทำแบบฝึกหัดใน Classroom ส่งครูด้วยเนาะ โอเค อุปกรณ์การเรียนมีอะไรบ้าง ปากกา ลิควิด ดินสอยางลบ อ่า เอามาเขียนจดคำศัพท์ ความหมาย แปลลงในหนังสือของทุกคนเนาะ โอเค อ่า โอเค เรามาดูหน้าแรกกันเลยเนาะลูกเนาะ โอเค หน้าแรกเราเรียนเรื่องอะไร Unit six ASEAN words นะ โอเค ลูกคำสั่งเขาบอกว่าอะไร Listen and repeat then fill in the numbers อ่าเขาให้ฟังแล้วก็พูดตาม เสร็จแล้วใส่ number ลงไปในช่องว่าง พวกนี้ อ่า number มีอะไรบ้าง one two three four five six seven eight nine อ่ะ มีทั้งหมด เก้า คำ มีคำว่าอะไรบ้าง หนึ่ง Laos อ่า Laos ประเทศลาว Myanmar พม่า อืม ทุกคนเขียนคำศัพท์คำแปลลงไปข้างบนนี้ก็ได้แล้วลูก เขียนลงไปด้วย อ่า เมียนมา พม่า อ่า บรูไน ก็คือประเทศบรูไน อ่า ประเทศบรูไน ชื่อเต็มว่าบรูไนดารุสซาลาม อ่า แต่เขียนสั้นๆ ย่อๆเอาก็บรูไน โอเค C Malaysia Malaysia มาเลเซีย อืม เวียดนาม เวียดนาม ประเทศเวียดนาม อ่ะ Cambodia Cambodia กัมพูชา สิงคโปร์ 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 อินโดนีเซีย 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 อืม และสุดท้าย the last one Philippines Philippines ประเทศฟิลิปปินส์ อ่า นั่นเอง โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่า หนึ่งเนี่ย ประเทศลาว <laughs> มันเห็นกันชัดๆอยู่แล้ว อ่า ในสมุดนี้ที่เขาให้มา ประเทศลาว ใส่ลงไป number one and two Myanmar two three Brunei four Malaysia อ่ะ five เวียดนาม ไหนเอ่ย เวียดนามอ๋อเวียดนามอยู่นี่ โอเค กูตาลาย <laughs> five เวียดนาม อ่ะ six Cambodia Cambodia โอเค seven Singapore seven อือฮึ and eight Indonesia and the last one nine Philippines อ่า โอเค ใส่เรียบร้อยแล้ว อ่า หน้าแรกเรียนรู้เรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับชื่อประเทศแล้วก็ธงเนาะ โอเค ไปต่อเลย อ่ะ เดี๋ยวดู B อันนี้ข้อ B เขาให้ a guessing game where are these women from อ่า เขามีรูปผู้หญิงห้าคนมาให้ และเขาให้ guessing อ่า ทาย ดูซิว่าผู้หญิงพวกนี้มาจากประเทศอะไร อ่ะ เดี๋ยวเราจะตอบคำตอบนี้ลงใน classroom เนาะ โอเคไหมลูก โอเค เดี๋ยวเราจะตอบกันลงใน classroom เดี๋ยวครูทำ classroom ให้แล้วหนูไปตอบกันเนาะ โอเค อ่า โอเค
หน้าต่อไปเลย
หน้าต่อไปเป็น grammar grammar นะ เขาให้ listen and repeat อ่ะ เขาให้อ่านประโยคพวกนี้ และให้หนู เดี๋ยวครูจะให้หนูช่วยกันคิดว่าเขาสอดแทรก grammar อะไรมาในประโยคพวกนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองอ่านไปพร้อมๆกันเลย อ่ะ มีครูมีเขียนมาให้ท้ายด้วย ให้ตรงซ้ายมาแล้ว อ่ะ งั้นเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที เราไปอ่าน grammar เอ่ออ่านประโยคกันเลยเนาะ อ่ะ ประโยคแรก อ่า conversation แรก เขาบอก Hi Nat what are you doing สวัสดี Nat อ่าทำอะไรอยู่ แนทบอก I'm booking an airline ticket. I'm going to go to Vietnam next week. อ่า ฉันกำลัง booking อ่ะ ตั๋วของ airline อยู่ ตั๋วเครื่องบิน ฉันเนี่ยกำลังจะไปเวียดนาม week หน้า สัปดาห์หน้า อืม เขาบอกว่า Really? I'm very interested in Vietnam. Can I go with you? จริงเหรอ ฉันเนี่ยสนใจเวียดนามมากนะ ฉันสนใจเวียดนามจริงๆ uh, Can I go with you? ฉันไปกับคุณได้ไหมอ่า แล้วแนทก็ตอบว่า Sure, you can. อ่า ได้สิแน่นอน I'm glad that you can join me on my trip. อืม ฉันเนี่ยยินดีมากที่เธอจะมาร่วมทริปของฉันด้วยนะ อืม โอเค หาเจอไหม grammar อ่า มีหรือยัง มีหรือยัง อ่ะ แล้วเราก็มาดู conversation ที่สอง อ่ะ ถึงเวียดนามแล้ว What are you what are อ่าเขาถามว่า what are they wearing? พวกเขากำลังใส่อะไรอยู่ สวมใส่อะไรอยู่นะ อืมแนทบอกว่า They are wearing traditional Vietnamese clothes. อ่า They look good in these clothes. พวกเขากำลังสวมใส่อ่ะชุดอ่าที่เป็นชุดพื้นเมืองของเวียดนามอืม traditional Vietnamese อ่าชุดพื้นเมืองของเวียดนาม พวกเขาเนี่ยลุกดูดีมากเลยในชุดพวกนั้น อืม ทีนี้เพื่อนผู้ชายก็เลยเดินไปถาม Excuse me, do you mind if I take your picture? ขอโทษนะครับ อ่า คุณจะแบบว่า mind ไหมแบบจะเป็นอะไรไหมถ้าผมจะขอถ่ายรูปของคุณ อะไรนี้ คนพื้นเมืองก็ตอบ Of course not. อ่า ไม่แน่นอน But afterward we would like to take a picture with you too. You should try wearing this hat. อ่า เขาบอกแน่นอนว่าไม่ถ่ายเลยอืมแต่ว่าพอเสร็จแล้วเนี่ย พวกเราเนี่ยอยากจะให้ พวกเราก็อยากจะถ่ายรูปกับคุณเหมือนกัน แล้วก็คุณควรที่จะลองสวมใส่อ่ะหมวกใบนี้ดูนะอ่าหมวกที่เขาใส่เนี่ยเห็นไหมอืมหมวกที่ใส่เวียดนามมีอ่าเขาจะแบบว่าโดดเด่นเรื่องหมวกอ่าเห็นหมวกแบบนี้นี่คือทรงเหลี่ยมๆเวียดนามเลย โอเค ก็ต่อไป conversation ที่สาม เขาก็มาต่อ Thank you very much. It is getting late. We are going to go back to our hotel. ขอบคุณมากๆนะครับ อืม เนี่ยมันกำลังจะ นี่มันเริ่มที่จะสายแล้ว พวกเราเนี่ยจะต้องกลับไปที่โรงแรมของเรา อ่ะ ชาวพื้นเมืองก็เลยตอบว่า Where are your hotel? Where Where is your hotel? อืม โรงแรมของพวกโรงแรมของคุณเนี่ยอยู่ที่ไหน อืม แนทก็เลยตอบว่า It is next to the convenience store. We have to cross the road. อืม มันเนี่ยอยู่ถัดไปจากอ่า convenience store ก็ร้านสะดวกซื้ออ่าพวกเขาพวกเราจะต้องข้ามถนนไป ชาวเวทพื้นเมืองก็เลยบอกว่า You should always be careful when you cross the road. คุณเนี่ยจะต้องแบบว่าระมัดระวังตลอดเวลาเลยนะ ตอนที่คุณเนี่ยข้ามถนน อืม เพื่อนแนทกับเพื่อนก็เลยตอบว่า โอเคอ่าฮะโอเค เห็นไหม เห็นทุกคนเห็น grammar ไหมลูกอืมมันจะมี grammar สอดแทรกอยู่ grammar ที่เราจะเรียนในบทนี้เนี่ย ก็คือการใช้ verb ช่วย verb ช่วยในที่นี้คือ should กับ should not อ่าเป็นคำเดียวกัน แต่เป็นในรูปประโยคบอกเล่ากับประโยคปฏิเสธ ใช้คำว่า should ตรงไหนบ้าง ดูสิดูสิดูสิอ่า นี่เจอ You should try wearing this hat. คุณควรที่จะลองสวมใส่หมวกใบนี้ดูนะ อืม should แปลว่าควร should แปลว่าต้อง อะไรอย่างเงี้ย อืม อันไหนอีก นี่ You should always be careful when you cross the road. อืม คุณควรที่จะระมัดระวังตลอดเวลาตอนที่คุณข้ามถนนนะ อืม should แปลว่าควรที่จะระมัดระวังตลอดเวลา นี่ อืม should แบบเป็นการบอก เป็นประโยคบอกเล่าที่บอกว่าคุณจะต้องทำอะไร คุณควรที่จะทำอะไร อะไรแบบนี้เนี่ย อืม เป็นประโยคแนะนำก็ได้ อะไรอย่างนี้ อ่า เดี๋ยว อ่า week นี้เนี่ย เราจะมาฝึกแล้วก็ลองใช้ should กับ should not ดู แล้ว week หน้าเนี่ย เอ่อ เอ่อ คลาสออนไลน์ต่อไปเนี่ย เราจะมาเรียน grammar กันโดยตรงเลย ก็คือ grammar should กับ should not นะลูกเนาะ โอเค อืม เดี๋ยว ออนคลาสเรียนคลาสนี้เนี่ย เราจะฝึกใช้พูดฟังไปก่อน โอเค แล้วมาลองฝึกกันเลย อ่า โอเค ต่อเลยนะลูก มา practice กันต่อ อ่าเขาคำสั่งเขาบอกว่าอะไร Check the correct picture, then make a correct sentence from the given word. อ่ะ ให้เช็ครูปที่ถูกต้อง แล้วสร้างประโยคที่ถูกต้องจากคำที่ให้มา ตัวอย่างเช่น หนึ่ง เขาบอกว่าอะไร What should Nat do when the weather is very cold? Nat ควรจะทำยังไงเมื่ออากาศมีเมื่ออากาศเย็นมาก อืม หนาวมาก นี่เขาก็เช็ค อ่ะ ข้อซ้ายกางร่มหรือเปล่า ข้อสองสวมใส่เสื้อ อ่ะ เขาก็เช็คข้อสอง She should put on a coat. เธอควรจะสวมใส่เสื้อคลุม อ่า อะไรอย่างนี้ อ่ะ ทำแบบนี้ ข้อสอง ลอง เราลองมาทำกันดูสิ ข้อสอง What should Farah do when she lost her passport? อืม Farah ควรจะทำยังไงเมื่อเธอทำพาสปอร์ตของเธอหาย อ่ะ ซ้าย ฟาร่าไปหาใคร คุณลุงชุดกากีคนหนึ่ง กับข้อสอง ขวา เอ้ย กับขวา ร้องไห้ อืม ฟาร่าควรจะทำยังไง ซ้ายหรือขวา อ่า ซ้าย ฟาร่าควรจะไปหาคุณลุงชุดกากี แล้วก็เขียนว่า she should go to see the police. อ่า เธอควรจะไปหาตำรวจ อืม โอเค ทุกคนเขียนไป she should go to see the police. อืม อ่าโอเค ข้อสามต่อ What should Peter do when he can't do his homework? ปีเตอร์ควรจะทำยังไงเมื่อเขาไม่สามารถทำการบ้านของเขาได้อ่าซ้ายทำอะไร หนังสือเล่มหนึ่ง หัวเราะคิกคัก กับขวาอ่ามีไม่รู้ใครคนหนึ่งกับปีเตอร์หน้าจริงจังมากกับการอธิบายอะไรสักอย่าง โอเค ซ้ายหรือขวา ตอบข้อขวา แล้วก็เขียนว่า he should ask his teachers อ่า อันนี้ครูมองว่าเป็น teacher ละกันนะลูกเนาะ อ่า แล้วเขาก็ แล้วก็ตอบว่า he should ask his teachers เขาควรถามใคร ครูของเขา อืม โอเค ทุกคนเขียนไป อ่า โอเค ข้อสี่ What should Bill not do when he gain weight? อ่า Bill เนี่ยไม่ควรทำอะไรเมื่อเขาน้ำหนักขึ้น gain weight น้ำหนักขึ้น อืม ซ้าย เตะฟุตบอล เมื่อน้ำหนักขึ้นควรทำหรือไม่ควรทำ ขวา โอ้ โดนัท ของหวาน เห็นน่ะชัดแน่นอน ตอบข้อขวา He should not eat dessert อ่า dessert โอเค dessert ถ้าพูดว่า desert จะเป็นทะเลทราย โอเค โจทย์เขาให้มาว่า should Bill not อ่ะก็คือไม่ควรทำ เราก็ตอบเหมือนกันว่า he should not eat dessert โอเคไหมลูก อ่ะ เขียนไปทุกคนอ่ะโอเค เรามาต่อกันเลยเนาะ หน้าต่อไป
อืม ข้อ B
ทำอะไรเอ่ย โจทย์คำสั่งบอกว่า read the conversations and answer the questions อ่านบทสนทนาแล้วก็ตอบคำถาม อ่า เรามาอ่านบทสนทนากันก่อน อ่า มีน้องผู้ชายกับน้องผู้หญิง แล้วก็คุณลุงคนหนึ่ง อ่า โอเค น้องถามว่า excuse me do you mind if we sit with you อืม ขอโทษนะคะ จะเป็นอะไรไหมถ้าพวกเราจะนั่งกับคุณด้วยตรงนี้ อ่า คุณลุงก็ตอบว่า no I don't you can sit with me อ่า ไม่ ฉันไม่แบบว่าไม่ mind อืม คุณสามารถนั่งกับฉันได้ตรงนี้ อ่า นั่ง นั่งได้ อ่า แล้วก็บอกว่า It's our first time in Cambodia. Where is Angkor Wat? อ่า น้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของพวกเราใน Cambodia เลยค่ะอ่า Where is อ่าอังกอร์วัดอยู่ไหนหรอคะอ่าอังกอร์วัดคืออะไร อังกอร์วัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในประเทศ Cambodia โอเค น้องถามว่าอังกอร์วัดอยู่ไหนหรอคะอืมคุณลุงตอบว่า It is four kilometers from here. You can uh, you should take a bus. อ่าคุณลุงตอบว่ามันอะไกลเอ่อมันอยู่ห่างจากนี่เนี่ยประมาณ สี่ กิโลเมตร เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะขึ้นรถบัส อ่า คุณลุงบอก น้องผู้ชายก็เลยบอกว่า thank you very much ขอบคุณครับ น้องผู้หญิงถามว่าเอ่อ crowd <laughs> อันนี้ครูเขียนผิด ต้องเขียนว่า could ต้องเขียนว่า could ปากกา could อ่า O U L เอชึบอ่า C O U L D could อ่ะ Could I ask you to take a picture of me and my friends? อ่ะ น้องผู้หญิงบอกว่าเออขอถามได้ไหมคะว่าถ่ายรูปให้หนูกับเพื่อนของหนูได้ไหมคะ อย่างนี้คุณลุงก็บอกว่า sure ได้สิน้องผู้หญิงก็บอกว่า that's very generous of you แปลว่า generous แปลว่าใจกว้างใจดีน้องผู้หญิงเขาชมคุณลุงว่าขอบคุณนะคะ คุณลุงใจกว้างมากเลย อะไรอย่างนี้ อ่าโอเค อ่าน conversation เสร็จแล้ว มาตอบคำถามกัน ข้อหนึ่งเขาถามว่าอะไร Where are Peter and Fern? อ่า Peter กับ Fern อยู่ไหน อืมเขาตอบมาให้แล้ว They are in Cambodia อ่า Peter กับ Fern อยู่ที่ Cambodia กัมพูชานั่นเองอ่ะข้อสองเรามาตอบพร้อมกัน Do they often visit Cambodia? อ่ะพวกเขาเนี่ยมาเยี่ยมชมที่กัมพูชาบ่อยไหม Often แปลว่าบ่อย บ่อยไหม บ่อยไม่บ่อย มี เฟิร์นเพิ่งบอกไปว่า it's our first time in Cambodia ตอบไปเลยว่า no they don't อืมพวกเขาต้องตอบคำถามก่อน they don't ไม่ได้มาบ่อย แล้วก็บอกว่า it is their first time อืมเป็นครั้งแรกของพวกเขา โอเคนะลูก อ่ะ เขียนไป โอเค มาต่อข้อสามเลย ข้อสามเขาถามว่าอะไร What are they looking for? พวกเขากำลังมองหาอะไรอยู่ อ่า What are they looking for? พวกเขากำลังมองหาอะไรอยู่ นี่เลย น้องเฟิร์นบอก Where is Angkor Wat? บอกไปเลยว่า they are looking for Angkor Wat พวกเขากำลังมองหาอังกอร์วัดอยู่ โอเค เขียนป้าย อ่าโอเค มาต่อข้อ สี่ กันเลย ข้อ สี่ ถามว่า what should they do in order to go to Angkor Wat อ่ะพวกเขาเนี่ยควรจะทำยังไงตามลำดับเพื่อที่จะไปอังกอร์วัด อ่ะเขาถามมาอย่างนี้ ไปยังไง นี่คุณลุงบอกเลยว่า you should take a bus ก็ตอบไปว่า they should go to Angkor Wat by the bus อ่าตอบอย่างนี้ก็ได้ หรือจะตอบว่าอืม they should take a bus เฉยๆ ก็ได้ ตามที่คุณลุงบอกก็ได้ อ่าแต่ครูบอกว่าอยากตอบโจทย์นะโจทย์เขาถามว่า what should they do in order to go to Angkor Wat ครูก็เลยตอบว่า they should go to Angkor Wat by the bus อ่าตอบตอบตามโจทย์ ตอบย้อนศร อืม อ่าโอเค เขียนไป เขียนแบบไหนก็ได้ they should go to Angkor Wat by the bus หรือว่า you should take a bus ก็ได้ โอเค อ่าแต่ว่าโจทย์ถาม they นะ ต้องบอกว่า they should take a bus อ่ะอย่างนี้ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน you เป็น they ถ้าจะตอบอันนี้ โอเค เขียนไป โอเค
อ่าโอเคมาดู
ใครไม่ทันก็เดี๋ยวค่อยมากอ
อันนี้เป็น story เรื่องหนึ่งใน
มาดูใหม่เนาะลูกเนาะไม่เป็นไรโอเค
บท
ไปต่อเลยที่เขาให้มาเนาะ
บทเรียน
เราจะมาดูกันว่า มันให้ grammar อะไรพวกเราบ้าง แล้วก็ให้ศัพท์ใหม่ๆอะไรพวกเราบ้างอ่ะ ใน story เรื่องนี้เรื่อง always be careful อ่า ระอ่าระมัดระวังตลอดเวลาชื่อเรื่องอ่าโอเค มาอ่านพร้อมกันเลย โอเค situation ที่หนึ่งอ่ะสถานการณ์ที่หนึ่ง Jade House อ่ะน้องผู้ชายคนนี้บอกว่า welcome อ่ะไม่ใช่ <laughs> คุณลุงคนนี้บอกว่าพนักงานต้อนรับบอกว่า welcome to Jade House อ่ะยินดีต้อนรับสู่ Jade House ครับอืมน้องผู้ชายคนนี้ก็เลยพูดว่า if you come to Singapore you should visit this restaurant it is very famous อืมถ้าคุณมาที่สิงคโปร์เนี่ย คุณควรที่จะมาเยี่ยม คุณควรที่จะมาที่ร้านอาหารแห่งนี้ เพราะว่ามันเนี่ยมีชื่อเสียงมาก อืม ไป situation ที่สองอืมน้องผู้ชายคนนี้ถามว่า what is it อืมมันคือนี่อะไรอ่ะ อืม คุณลุงอ่าพนักงานก็ตอบว่า it is a soup dumpling อ่า it is a food made of dough filled with pork and soup อืมมันเป็นอ่าซุปอ่า dumpling เกี๊ยวอ่ามันเป็นซุปเกี๊ยว เป็นอาหารที่ทำมาจากแป้งอ่ายัดไส้ด้วยหมูแล้วก็ซุป อืม เขาเขาเรียกเสียงหลงเสี่ยวหลงเปาหรือเปล่า อ่าครูไม่แน่ใจใช่ไหมเสี่ยวหลงเปามันอยู่ประเทศอะไร อ่า อารมณ์คล้ายๆเสี่ยวหลงเปาคือข้างในจะมีเป็นแป้งห่อด้วยหมูแล้วก็ซุปข้างใน อ่า โอเค ประมาณนั้น น้องผู้ชายบอก It sounds great I will order this one อืม ดูฟังน่าอร่อยมากเลย โอเค พวกเราจะออเดอร์สิ่งนี้ อ่ะ ออเดอร์มา Situation three อ่ะ น้องผู้ชายบอกว่า I'm full อืม อิ่มแล้ว อืม น้องผู้ชายคนนี้ตอบว่า Where should we go after lunch อ่า พวกเราจะไปไหนกันหลังจากมื้ออาหารเที่ยง ผู้ชาย น้องผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่า We should take a picture with the Merlion. It is the trademark symbol of Singapore. พวกเราเนี่ยควรที่จะไปถ่ายรูปกับเมอร์ไลออน เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ทางการค้าของสิงคโปร์เลยนะ อืม โอเค situation four ก็เลยมาถ่ายรูปกับเมอร์ไลออนกัน Wow, the Merlion is so beautiful. โห เมอร์ไลออนนี่สวยมากเลย อืม What is this made of? มันทำมาจากอะไร น้องผู้ชายคนนี้ถาม เพื่อนก็เลยตอบว่า I think it's made of white stone อืม ฉันคิดว่ามันทำมาจากหินสีหินขาวนะ อืม อะไรประมาณนั้น อืม โอเค ข้อห้าอ่ามีนักท่องอ่าไม่ใช่ น้องผู้ชายไปขอให้นักท่องเที่ยวคนหนึ่งถ่ายรูปให้ Excuse me, could you please take a photo of us? ขอโทษนะครับ แบบว่าช่วยถ่ายรูปให้พวกเราได้ไหม นักท่องเที่ยวคนนี้บอกว่า sure ได้สิ อืม เขาก็บอก one two three say cheese หนึ่งสองสามพูดชีสน้องสองคนพูดชีสแต่อีกคนนึง yuck yuck เออเป็นอาการแบบว่าเอ่อเป็นคำอุทาน conjunctions นะเอ้ยไม่ใช่ interjection อืมเป็นคำอุทาน yuck เสียหลักลงไป situation เจ็ด น้องบอกว่า the weather is very cold, are you alright? น้ำเนี่ยเย็นมากเลยอ่ะ นายโอเคหรือเปล่า น้องบอกว่า I feel cold achoo อืม achoo เวลาอ่าเป็นคำพูดเวลาจามฉันรู้สึกหนาวมากเลย เด็กผู้ชายคนนี้ก็พูดว่า อืม you are going to catch a cold for sure นายเนี่ยกำลังจะเป็นหวัดแน่ๆเลย อืม เพื่อนก็เลยอ่านักเที่ยวก็เลยบอกว่า you should always be careful when you stand near the river อืมนายควรที่จะระมัดระวังนะ ตอนที่นายเนี่ยยืนใกล้ๆกับแม่น้ำนักท่องเที่ยวที่ถ่ายรูปให้เขาก็บอกอย่างเงี้ยนะเออแล้วน้องก็เลยบอกโอเค thank you for helping me โอเค ขอบคุณนะครับที่ช่วยผม อืม โอเค จบเรื่องนี้ อ่ะ ได้อะไรบ้างทุกคน ได้คำศัพท์ใหม่ๆ ได้อาหาร ได้สถานที่ อ่า ได้ อืม การขอให้ช่วยเหลือ การอ่ะนี่ได้เรียน interjection ด้วยคำอุทาน achoo ache ick อะไรอย่างนี้ โอเค ประมาณนี้ใน story นี้นะ โอเค ทุกคน ไปต่อเลย ต่อไปน่าจะเป็น exercise อ่า exercise ที่ครูบอกตอนแรกข้อ B a guessing game where are these women from อืม จากที่เราเรียนมา ลองทาย ลองเดาดูซิว่า uh, a woman number one two three four and five ห้าคนนี้เนี่ย มาจากประเทศอะไรบ้าง อ่า เดี๋ยวครูจะทำให้ลงใน classroom และให้ทุกคนไปตอบใน classroom เนาะว่า number one เขียนชื่อประเทศมาเลยประเทศอะไร two ประเทศอะไร three ประเทศอะไร four ประเทศอะไร five ประเทศอะไร โอเคไหมลูก อ่ะ โอเค แค่นั้นแหละ ข้อ exercise one ส่วน exercise two ไปดูกันสิ อ่า exercise two ให้ทำลงใน classroom เหมือนเดิม ครูจะมีโจทย์มาให้ อ่ะ อ่ะ โจทย์หลักก็คือ which is the country country that I should go เลือกประเทศที่ฉันควรจะไป อ่า สมมุติครูให้โจทย์มา land of smile อ่า หนูก็เขียนมาให้ครูว่า you should go to Thailand อ่า เพราะว่าโจทย์บอกว่า land of smile ใช่ไหม ประเทศไทยเป็นเมืองสยามเมืองยิ้มไง อ่า ทุกคนก็เขียนมาให้ครูว่า you should go to Thailand อ่า เขียนมาแบบนี้ ในนี้เขียนมาแบบนี้เลยทุกข้อ แต่ว่าข้อไหนประเทศอะไร แค่นั้นเองเลือกให้เหมาะกับประเทศนั้นๆ ครูมีโจทย์ให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ข้อ เก้า โจทย์ เก้า ประเทศ โอเคไหมอืม โจทย์ข้อแรก travel in many islands อืม <coughs> อ่า ท่องเที่ยวในเกาะมากมาย เกาะต่างๆ ประเทศอะไรนะที่มีเกาะมากมายเยอะแยะมากมายเลยอ่าโอเค ข้อสอง practice the Chinese language อ่า ฝึกฝนภาษาจีน อ่า ประเทศอะไรนะที่พูดภาษาจีน อืม ข้อสาม go to Angkor Wat ประเทศอะไรนะที่ไปอังกอร์วัดอ่า buy the beautiful hat ข้อสี่ ไปซื้อหมวกสวยๆที่ประเทศอะไรดีนะ อืม you should go to ประเทศอะไร five ข้อห้า take a picture with Twin Tower อ่า ไปถ่ายรูปกับหอแฝด หอแฝดเคยเห็นไหมลูก Twin Tower อ่า ใครไม่รู้ลอง search ดูใน Google สิ Twin Tower อยู่ประเทศอะไร อืม ข้อ six ข้อหก Eat the sticky rice with papaya salad อ่าไปไหน ไปกินข้าวเหนียวกับ papaya salad ส้มตำ ประเทศอะไรนะข้าวเหนียวส้มตำอืมหิวเลยหิวเลย โอเค ข้อ seven ข้อ เจ็ด go to say มิงกะลาบา ไปพูดคำว่ามิงกะลาบา ที่ประเทศอะไรดีนะ ประเทศไทยไหมอืมหรือเปล่าหรือเปล่า ซ้ำไหมซ้ำไหมอืม ข้อ แปด eight singing with people ไปร้องเพลงกับผู้คน ประเทศอะไรนะที่เขาให้ที่เขาแบบว่าดังๆเรื่องคนประเทศนี้เนี่ยร้องเพลงเพราะอืมประเทศอะไรประเทศอะไร And the last one ข้อสุดท้าย learning Muslim people อ่าเรียนรู้วิถีชีวิตของคนมุสลิม ประเทศหนึ่งเนี่ยเขาแบบว่านับถือศาสนาอิสลามเป็นหลัก แทบจะเป็นหลักเลย ชุดประจำชาติเขาก็คือใส่ชุดคลุมของผู้หญิงนะลูก อืม อยู่ประเทศเดียวเลย ประเทศอะไรนะ แค่นี้แหละ อ่า ทุกคนเขียนมาให้ครูใน classroom เขียนแบบนี้เลย you should go to ประเทศอะไรว่ามา ตามโจทย์ที่ครูให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ข้อ โอเคไหมลูก อืม โอเค แค่นี้เลย Okay, thank you for today and good luck. Don't forget to answer my exercise in classroom. Okay. ขอบคุณนะคะที่ตั้งใจเรียนในคลาสออนไลน์วันนี้นะลูก แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี เจอกันใหม่คลาสหน้า บ๊ายบาย